สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นกรณีศึกษา 1005 ดวงถึงฆาตเพราะดาวร้ายให้โทษ ดังนี้ครับ กรณีศึกษา 1005 ดวงถึงฆาตเพราะดาวร้ายให้โทษ ลัคนาราศีกันภูมิ ปาโลฤกษ์เพศชายอาชีพทนายความ มีดาวราหู8เป็นอุดโยกหน้า ดาวพุธ4โยกหลัง ดาวอังคาร3จุลจักรเล็งลัคนา ดาวพฤหัส5ตกภพวินาศ ถูกต้องตามตำราเรื่องอาชีพในวงเล็บดูพยากรณ์เรื่องอาชีพ มีความรุ่งเรืองในอาชีพเป็นอย่างดี แต่นอกเวลาทำงานชอบกินเหล้า เมาเป็นประจำ เป็นที่รู้กันทั่วไป เพราะดาวราหู8เป็นอุดโยกหน้า ทำให้ลุ่มหลงอะไรสักอย่าง ในวงเล็บแต่ไม่ติดการพนัน วันเสียชีวิต เพราะป่วยอยู่ก่อนแล้ว ดาวเสาร์7จร เป็นอุจจาวิราช ทับลัคนาในราศีกัน ดาวมฤตยู0จรเล็งลัคนา ดาวพุธ4ซึ่งเป็นดาวตนุลักษ์ จรตกภพมรณะ ทำให้ดวงชะตาอ่อนแอ ดาวอังคาร3จรเป็นนิจในวงเล็บสุขภาพในราศีกรกฎ ทับดาวมฤตยู0ในพื้นดวงเดิม หลายอย่างประกอบกัน แม้ดาวพฤหัส5จะจรเป็นเกษตรเล็งลัคนา ก็ยังช่วยไม่ได้ ในวงเล็บแปลว่าช่วยให้เสียชีวิตอย่างราบรื่นไม่ทรมานก็ได้ ข้อสังเกต วันเสียชีวิตมีดาว 0 3 7 และ 1 สัมพันธ์ถึงลัคนาทุกดวง ดาวตนุลักษ์จรตกภพมรณะ และดาวอังคาร3ก็จรทับดาวมฤตยู0อีกด้วย นับว่าร้ายแรงมาก โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ